สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่potpourri tarot ขอขอบคุณเพื่อนๆที่สละเวลามีค่าของเพื่อนๆกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ขอขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจ ขอขอบคุณที่อยู่เป็นเพื่อนกันมา ขอให้อยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้ตลอดไป วันนี้เราจะมาทำนายดวงในหัวข้อที่ว่า เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับ ให้เพื่อนๆทำใจให้นิ่งๆ ให้มีสมาธิ หลับตา พอลืมตาขึ้นมา ให้เลือกสิ่งที่ดึงดูดจิตใจเรามากที่สุดนะคะ แต่ถ้าท่านใดยังไม่สามารถเลือกได้เลยก็กดหยุดคลิปไว้ก่อน เมื่อเลือกได้แล้วก็ค่อยกดเล่นต่อนะ เลือกกันได้เลยจ้ะ เอาละค่ะ คิดว่าเพื่อนๆคงจะเลือกกันได้แล้วเนาะ ขออนุญาตเก็บแล้วเรามาฟังคำทำนายของเพื่อนๆกองที่1กันก่อน มาเราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเรื่องราวอะไรที่ดีๆเนี่ยที่คุณจะได้รับมาดูสิ ว้าว รู้สึกว่า โอ้โห เรื่องดีๆที่เพื่อนๆจะได้รับเนี่ยนะ ก็เกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทอง ธุรกิจการงานของเพื่อนๆที่กำลังทำอยู่หรือว่าทำมานานแล้วไหม จะประสบความสำเร็จจะได้เงินได้ทองแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย บางท่านบางรายนี่รวยเข้าขั้นเศรษฐีเลยใช่ไหม หรือว่า ธุรกิจของคุณเนี่ยเป็นธุรกิจที่แบบว่ามันขนาดใหญ่ไหม แต่ว่ามันมีการแบบได้เงินมาแบบเต็มเม็ดเต็มหน่วย จนเพื่อนๆอาจจะตกใจก็ได้ว่าเฮ้ย ได้ขนาดนี้เลยหรือว่าอะไรประมาณนี้นะ แล้วถ้าเกิด มีเรื่องเกี่ยวกับพวก จะต้องฝ่าฟันต้องไฟท์หรือมีคู่แข่งคู่แข่งขัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเงินความรักอะไรอย่างนี้เนาะ ก็อยากจะบอกว่า คุณเนี่ย มาถูกทางแล้ว คือ คุณประสบความสำเร็จอะมันจะชนะทุกสิ่งทุกอย่างเลย ไม่ว่าคู่ต่อสู้ของคุณจะมาไม้ไหน คุณก็จะได้รับชัยชนะอย่างถึงที่สุด แล้วก็การงานของคุณ จะพัฒนาไป แล้วก็มีแบบว่า อาจจะต้องขยายสาขาอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่จำเป็นจะต้องทำเองเนาะ ใช้ลูกน้องบริวารไปทำก็ได้ ธุรกิจของบางท่านบางรายนี่อาจจะเป็นธุรกิจขนาดกลางก็ได้เนาะ แต่ว่าเราทำมันมานานแล้วอย่างเงี้ย มันก็จะประสบความสำเร็จเหมือนกัน บางท่านบางรายนี่จะมีงานที่แบบ ท้าทายความสามารถของเรา หรืออาจจะมองหางานใหม่ๆอย่างเงี้ย ก็ได้นะ ได้อยู่ ประมาณว่าโปรเจกต์ใหม่ๆ ลองทำดูซิอะไรเงี้ย มันก็จะประสบความสำเร็จดี แล้วเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับ ก็คือ คุณจะมีเงินมีทองใช้กับครอบครัว อยู่กันอย่างมีความสุขอะ แบบประมาณนี้เลย เห็นไหม มีเงินมีทองใช้แล้วก็อยู่กันแบบ โอ้โห มีความสุขดีเนาะ แล้วก็เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ อาจจะมีข่าวที่ไม่ดีหรือคนนู้นคนนี้มาเล่าเกี่ยวกับเรื่องนั้นเรื่องนี้ให้ฟังใช่ไหม คุณเนี่ยอาจจะมีคู่ต่อสู้หรือพวก ไม่หวังดี แต่ว่าคุณก็มีดีคือจะได้รับข่าวสารกับผู้หวังดี เข้าใจไหมคะ คือไอ้พวกที่มันหวังไม่ดี คิดไม่ดีกับคุณเนี่ย ก็จะคอยซุ่มทำร้ายคุณ แต่ก็จะมีพวก คนดี พวกคุณน่ะ พวกที่หวังดีกับคุณอะไรเงี้ย จะคอยส่งข่าวสารให้ตลอดว่า เฮ้ย คนนั้นจะทำอย่างนั้นกับคุณ คนนี้จะทำอย่างนี้กับคุณอะไรเงี้ย คุณก็สามารถแบบว่า รู้เขารู้เราอะไรเงี้ย ลบ100ครั้งก็ชนะ100ครั้งแล้วว่าอะไรประมาณนี้ แล้วก็คู่ต่อสู้ของคุณเนี่ยกำลังกลัวคุณอยู่นะ ว่าคุณจะทำอะไรยังไง เพราะตอนนี้คุณดูเหมือนแบบว่าตั้งรับอย่างเดียวเงียบนิ่ง แล้วก็รอฟังว่าอ่ะจะเอายังไงว่ามา คือเขารู้ว่าคุณเนี่ยเป็นคนเก่งฉลาด เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ จากเมื่อก่อนหน้านี้ที่เรารู้สึกเจ็บปวดหัวใจ หรือว่าอาจจะมีการทำร้ายกันเกี่ยวกับเรื่องความรัก หรือ อาจจะมีการพูดจากันแบบไม่ดีทำให้รู้สึกเสียเซลล์อะไรประมาณนี้ก็จะได้รับการเยียวยาดีขึ้น คือคนที่ทำไม่ดีคิดไม่ดีมันก็จะได้รับบทลงโทษ ดาบนั้นคืนสนอง เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือมันเป็นเรื่องราวดีๆจริงๆนะ คุณจะมีความสงบสุขร่มเย็นชีวิตของคุณนี่ก็จะมีความสงบสุขร่มเย็น เพราะด้วยการที่พื้นดวงของคุณเนี่ยมันดีอยู่แล้ว แล้วก็คุณอาจจะเกิดในครอบครัวหรือว่าฐานะที่ ค่อนข้างมีฐานะสุขสบายไหม อยากได้อะไรก็มักจะได้ แล้วก็คืออยากได้ต้องได้อะไรประมาณนี้ ไม่ใช่ว่าดื้อแพ่งเอานะ คือมันได้มาเองอะไรอย่างเงี้ย หรือว่า ตอนเนี้ยคุณก็ไม่ต้องทำอะไรก็ได้นะ เพราะว่าชีวิตของคุณมันก็เรียบง่าย อาจจะอยู่กับเหย้าเฝ้ากับเรือนก็ได้ แบบสุขกายสบายใจ ช่วงนี้ก็ไม่มีปัญหาอุปสรรคอะไร แล้วก็จะมีการเริ่มต้นอันนู้นอันนี้ใหม่ๆ มีการเริ่มพูดคุยกันก็ได้ แล้วก็ มีการพูดจากันแบบว่าเปิดอกเปิดใจคุยกัน ถ้าเกิดมีการเคลียร์ก็เคลียร์แบบเคลียร์อะไรเงี้ย ไม่ต้องปิดบังนะ ถ้าปิดบังก็ไม่ต้องพูดไม่ต้องคุยกันอะไรประมาณนี้นะคะ เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ ถ้าเกิดท่านใดที่เจ็บป่วยป่วยไข้อะไรอย่างนี้นะ ก็จะได้รับข่าวดีก็คือหายป่วยหายไข้ ร่างกายสุขภาพ ไม่ว่าจะเป็นร่างกายจิตใจก็จะสมบูรณ์แข็งแรง จิตใจก็จะแจ่มใส แล้วก็ บางท่านบางรายนี่โชคดีจะได้ลาภ เห็นไหมมันเป็นเรื่องราวที่ดีๆจริงๆ เราก็ดีใจด้วยนะคะ ขอให้คำทำนายนี้เป็นจริงด้วยความรวดเร็วนะคะ ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์กันนะ ว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ย มาดูซิ โรแมนเจอร์บอกว่า ว้าว ว้าว โรแมนเจอร์บอกว่า ครอบครัวของคุณเนี่ย มีการรักเมตตาเอ็นดูสงสารคุณนะ ไม่ว่าคุณจะ มีเรื่องราวอะไรที่มันสะเทือนอกสะเทือนใจหรือ อาจจะแบบขวัญดีฟออะไรอย่างงี้ไหมครอบครัวของคุณเนี่ยเขาพร้อมปกป้องแล้วก็ให้การแบบเข้าใจเข้าอกเข้าใจนะ กำลังมีการ healing กันอะอะไรอย่างเงี้ยอาจจะเป็นคุณพ่อคุณแม่ครอบครัวของเราเนี่ย ดูสถานการณ์แล้วรู้ว่าโอ๊ยน่าสงสารจังเลยลูกเราอะไรอย่างเงี้ยคือเข้าใจปัญหาของคุณเขาก็พร้อมที่จะ healing เยียวยารักษาบาดแผลใจหรือไม่ก็มีปัญหาปรึกษากันอะไรเงี้ยเขาก็จะเข้าอกเข้าใจ เราเมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีการมาขอโทษขออภัยซึ่งกันและกัน ให้คุณเนี่ยให้อภัยแล้วก็บอกเขาว่าให้เรียนรู้จากข้อผิดพลาดแล้วก็พัฒนามันไปไม่ใช่ว่าพัฒนาในสิ่งที่ผิดพลาดต่อไปไม่ใช่นะคือหยุดทำในสิ่งที่ผิดพลาดแล้วก็เริ่มต้นกันใหม่เรื่องเก่าๆอะไรที่มันไม่ดีก็ฝังดินไปเลยหรือไม่ก็ลืมมันไปละลายไพ่ใหม่แล้วไม่ต้องไปรื้อฟื้นฝอยหาตะเข็บเดี๋ยวก็ทะเลาะกันเนาะก็เอาเป็นว่าไม่เคยเกิดขึ้นเลยแล้วก็เริ่มจับมือกัน ไปในทิศทางที่ดีขึ้น หรือถ้าเกิดคุณไม่ต้องการแล้วความรักคนรักเก่านี้ก็จะมีคนรักใหม่เข้ามาสารภาพรักขอความรักจากคุณก็มันเป็นฟรีวิวของคุณนะคะเราเมนเจออยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยเปิดอกเปิดใจคุยกัน ไม่ควรที่จะใส่หน้ากากเข้าหากันกระชากหน้ากากออกจากกันได้แล้ว ไม่ควรที่จะแบบว่าปิดบังความรู้สึกในใจหรือถ้าเกิดคุณรักคิดถึงอยากโทรหาหรืออยากจะพูดอะไรอย่างเงี้ยก็พูดกันไปตรงๆไม่ต้องแบบ ใช้ตัวช่วยหรือว่าปิดบังอำพรางซ่อนเร้นเพราะว่ามันจะ ไม่เกิดความกระจ่างชีวิตเราจะไม่มีความสุขเราแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณกับเขาเนี่ยเป็นคู่รักกันตั้งแต่ชาติปางก่อนเลย ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเราก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้โดยเฉพาะ FC ของเรานะคะ ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้วยังไม่ได้กดติดตามยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะกดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไปแล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่า คุณเนี่ยต้องหาหนทางสู่ความอุดมสมบูรณ์ คือคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าจะไปทางไหนดี ก็ใช้ความฉลาดของคุณนะคะ แล้วก็จะได้เงินได้ทองมาใช้ด้วย Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าให้คุณเนี่ยพักผ่อน relax ได้แล้ว คืออยากไปไหนก็ไป อยากไปเที่ยวไหนก็ไปทำจิตใจเราให้ร่าเริงแจ่มใสเนาะ คือมีความสุขกับชีวิตได้แล้ว ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะคะ ว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยลุกขึ้นมาฮึดสู้ แล้วก็ทำอะไรที่แบบว่าคล่องแคล่วว่องไว อย่าทำอะไรที่แบบว่าเอ้ยอึดอัดยืดยาดไม่รู้ว่าจะทำอะไรจะทำสำเร็จไหมไม่ต้องมีความคิดแบบนั้น ทิ้งมันไปแล้วลุกขึ้นมาฮึดสู้นะคะทำให้ชีวิตของเราดีขึ้น สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยสามารถที่จะมองอ่านใจคนออกได้อย่างลึกซึ้งเลยนะ คือเข้าใจอย่างถ่องแท้เลย ขอให้คุณเนี่ยตั้งใจมองแล้วศึกษาดูดีๆ คือแบบว่ามองจ้องลงไป คุณจะเห็นเองว่าคนนู้นคนนี้คิดกับคุณยังไง คิดดีหรือคิดร้ายอะไรประมาณนี้นะคะ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรธาตุอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ มันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลยก็ทิ้งมันไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ ดินน้ำลมไฟมาเลย <laughs> จะมีชาวธาตุน้ำได้แก่มีนพิจิกกรกฎชาวธาตุลมได้แก่เมถุนตุลกุม ชาวราศีเมถุน มังกรแล้วก็ราศีสิงห์ ทีนี้เราจะมาฟัง การ์ดใบนี้ที่เพื่อนๆเลือกเนาะเรื่องราวดีๆที่เราจะได้รับก็คือคุณจะได้เป็นเบอร์หนึ่งเป็นที่หนึ่งในใจของคนที่คุณถามถึงหรือคนที่เขาเห็นคุณค่าของเราเนี่ยคุณจะได้ไปเป็นพ่อบ้านแม่บ้านคอยดูแลเอาใจใส่เขาแล้วก็อบรมสั่งสอนถือไม้เรียวไว้เลยว่านี่อย่าไปซนไปดื้อที่ไหนนะทำงานเสร็จเราก็รีบกลับมาอยู่ด้วยกันจูจีกันแบบกระนุ้งกระนิ้งนะ <laughs> ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่1ไว้แค่นี้แล้วเราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่2กันขออนุญาตเก็บนะคะ ของเพื่อนๆกองที่2เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเรื่องราวดีๆอะไรที่คุณจะได้รับไหนมาดูซิ อ๋อ จะเกิดปาฏิหาริย์ในชีวิตของคุณก็คือ จะมีการเริ่มต้นกันใหม่เริ่มนับหนึ่งใหม่หรือจะมีคนที่ หน้าตาดีดูดีมีเสน่ห์มีออร่าเข้ามาในชีวิตของคุณ แล้วก็จะได้มีการติดต่อสื่อสารกันในเร็วๆนี้ไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง คนคนนี้เป็นคนเก่ง สามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งลี้ลับหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้ แล้วก็ให้คำปรึกษากับคนนู้นคนนี้ได้ เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะ มีเงินมีทองใช้คือการงานของคุณหรือว่าอะไรก็แล้วแต่ที่คุณทำมาด้วยน้ำพักน้ำแรงของคุณเนี่ยนะมันจะ ประสบความสำเร็จหรือบางท่านบางรายเนี่ยเป็นคุณพ่อคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ มีเงินใช้ว่ะ ก็คือเดี๋ยวจะมีเงินก้อนเข้ามานะ เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ มันจะมีเกี่ยวกับ อะไรที่จะต้องจบความรักความสัมพันธ์หรือจบอะไรที่มันไม่ดีอ่ะต้องจบ มันก็มีการจบอ่ะ แล้วก็เริ่มต้นใหม่ที่มันดีๆอาจจะเป็นเกี่ยวกับพวกที่มัน มีพลังงานไม่ดีแอบแฝงก็ได้เดี๋ยวพวกนี้จะต้องจบ เพราะ น่าจะเป็นพวกสิ่งที่ดีๆหรือพวกน้ำมนต์หรืออาจจะ เข้าวัดฟังเทศน์ฟังธรรมก็ได้เนาะแล้วก็สิ่งดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อาจจะเป็น พ่อปู่หรือใครก็ได้ที่คุณเคารพนับถือ สิ่งศักดิ์สิทธิ์จะคอยคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคุณแล้วก็จะมีแสงสว่างนำทางให้กับคุณนะคะ แล้วก็ <laughs> คุณเนี่ยจะมีคนคอยส่งข่าวสารหรือ จะมีพวกเขาเรียกว่าอะไร spy สเปยอะไรเงี้ยคอย ส่งข่าวสารให้กับคุณรู้ว่า พวกศัตรูของคุณเนี่ยกำลังทำอะไรยังไงมาไม้ไหนเดี๋ยวจะมีคนคอยสอดส่องแล้วก็ส่งข่าวมาให้คุณได้รู้ว่าเฮ้ยมันจะมาไม้ไหนว่าอะไรเงี้ยคุณจะได้ตั้งรับถูกนะคะ แล้วก็อาจจะมีการงานใหม่ๆเข้ามาทำให้ชีวิตของคุณเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยงานนี้น่าลองทำดูอะไรประมาณเนี้ยแบบ เป็นงานที่คุณอยากทำหรือไม่ก็คิดใหม่เลยว่าเอ้ยเอานี้แล้ววะ ประมาณนี้นะคะ เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือจะมีคนเอาเงินเอาทองมาให้คุณใช้อ่ะ อาจจะเป็นพวกที่อยู่ในเครื่องแบบก็ได้ เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือคุณนี่จริงๆเลยนะ มีคนคอยคุ้มครองป้องกันภัยให้กับคุณประมาณว่าเป็นคุณหนูหรือไม่ก็คุณชายอะไรอย่างเงี้ยมีพวกคุ้มกันภัยให้กับคุณไปไหนไม่ได้ไปคนเดียวมีคนไปด้วยติดตามไป เป็นคนที่ กล้ารบกล้าลุยอ่ะพร้อมที่จะปกป้องคุ้มครองภัยให้กับคุณแล้วเรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ จะมีคนมา สารภาพรักขอความรักกับคุณ ประมาณว่า จะขอคุณแต่งงานอะ <laughs> ขอคุณแต่งงานขอคุณเป็นคู่ชีวิตใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันเถอะนะอะไรประมาณนี้ ความรักครอบครัวจะมีความสุขดี ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์นะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยดูซิ โรแมนเจอร์บอกว่าอยากให้คุณเปิดใจคุยกัน คุยกับทุกคนแหละ เปิดใจคุยไปเลย ไม่ต้องมีการที่แบบว่าอุ๊ยอยากถามแต่ไม่กล้า เดี๋ยวก็ไม่ได้คำตอบนะ พูดจาคุยกันไปตรงๆ โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าความรักดีๆจะมาในเวลาที่เหมาะสม แล้วมันคุ้มค่ามากถ้าคุณรอได้ โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่า เขากำลังจะให้เพื่อนๆของเขาเนี่ยช่วยให้ความรักความสัมพันธ์ของคุณกับเขาเนี่ยมันมีการพัฒนาไปในทางที่ดีขึ้น อาจจะได้มีการติดต่อสื่อสารกันเนาะ โรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าถ้าคุณต้องการคู่รัก soulmate แบบที่คุณอยากได้อะไรประมาณนี้อยากได้คนนี้คนนั้นหรือว่าสเปคของคุณเป็นอย่างไร ก็ขอให้ไปอ้อนวอนภาวนาขอจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ แล้วคุณจะได้พบเจอคนคนนั้นโรแมนเจอร์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยยืนหนึ่งในใจเขาเสมอ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน้าว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยสามารถเป็นผู้นำได้นะ แล้วเป้าหมายของคุณคืออะไร คือไปให้ถึงเลย เพราะคุณเนี่ยมีความกล้าหาญอยู่แล้ว เพื่อนๆคะ ถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะ ส่วนถ้าท่านใดที่รู้สึกว่าตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่าน ส่วนท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย ขอร้องได้ไหมคะ กดให้เราด้วยนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้คุณเนี่ยเตรียมความพร้อมสำหรับการก้าวไปในเชิงบวก คือมันจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในเชิงบวกไปที่ทิศทางที่ดีขึ้น ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าพรที่คุณขอไว้ท่านสัญญาว่าคุณจะได้นะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่มีเชาวน์มีปัญญา แล้วก็เป็นคนที่เก่งฉลาด สามารถที่จะเรียนรู้หรือไม่ก็รู้ได้ว่าจะต้องทำอะไรยังไงอย่างเงี้ย คุณเป็นคนเก่งอยู่แล้ว ถ้าปัญหาอะไรมาอย่างนี้นะ คุณสามารถที่จะจัดการได้ ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่าอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างก็ทิ้งมันไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีพฤศจิก สิงห์ กรกฎ กุม มีน ทีนี้เราจะมาฟังการ์ดใบนี้ที่เพื่อนๆเลือกนะ เพื่อนๆคะ ถ้าเพื่อนๆท่านใดสนใจ ที่จะให้เรารับใช้ในการดูดวงก็ กรุณาโทรมาที่เบอร์ 0858474379 นะคะ เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือช่วงนี้จะได้มีการแบบว่าเปลี่ยนแปลงโยกย้ายถ่ายเทหรืออะไรที่มันไม่ดีเนี่ยจะต้องเปลี่ยนไป แล้วบางท่านบางรายนี่จะได้มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกับคนที่เรามีประเด็นมีปัญหากัน มีการแบบว่า จากกันไปนานก็จะได้มีการกลับเข้ามาพูดคุยกัน แล้วก็ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันแบบจริงๆจังๆ แล้วก็ บางท่านบางรายนี่จะต้องแบบว่า มีการแลกเปลี่ยนหรือไม่ก็ยื่นหมูยื่นแมว คือจะต้องมีการเอาอะไรไปแลกเพื่อจะได้สิ่งนั้นมา บางท่านบางรายนี่อาจจะได้บ้านได้รถอะไรอย่างนี้เนาะ ก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆกองที่2ไว้แค่นี้เราไปต่อกับเพื่อนๆกองที่3กันขออนุญาตเก็บหน้าของเพื่อนๆกองที่3เราจะตอบคำถามตาม topic เลยนะคะว่าเรื่องดีๆที่คุณจะได้รับเนี่ยมา คืออะไร ว้าว การงานของเพื่อนๆเนี่ยมันจะประสบความสำเร็จแล้วก็จะมีการแบบว่าได้พบเจอกับคู่รักคนรักอะไรอย่างเงี้ยอาจจะถึงขั้นได้ขอแต่งงานกันก็ได้เนาะ แล้วก็จะต้องมีการแบบว่าเรื่องราวความรักที่มันไม่ค่อยดีอะไรเงี้ยเนาะ อดีตเนี่ยทิ้งมันไปแล้วก็เริ่มต้นใหม่ แล้วก็ อะไรที่มันไม่ดีเนี่ย อาจจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับ รักสามเศร้าหรือโลกสองสามใบ การถูกหลอกถูกลวงไม่มีแล้วพอกันทีเพราะว่าเพื่อนๆเนี่ยก็จะไม่ยอมให้ใครมาหลอกแล้วเนาะ หลอกซ้ำซาก เราจะต้องมีการเดินจากไอ้ที่เรื่องราวที่มันไม่ดีเนาะไม่ทนแล้วไปดีกว่า <laughs> เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะมีเงินมีทองคือตอนนี้คุณมีเงินเก็บอยู่ใช่ไหมแล้วก็รู้สึก หวงมันด้วย จะต้องใช้จ่ายแบบ ต้องลิสต์รายการอะไรเงี้ยต้องมีเงินมีทองแบบว่า เอาไว้ใช้จ่ายยามจำเป็น เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือคุณจะได้มีการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งยศถาบรรดาศักดิ์กรณีที่บุคคลทั่วไปที่ไม่ได้รับราชการก็จะมีผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยให้การสนับสนุนแล้วก็ได้รับการคุ้มครอง คือถ้าเกิดเราไปขอความช่วยเหลืออะไรเงี้ยท่านสามารถช่วยคุณได้นะเพราะเขาเป็นผู้มีอิทธิพลมีลูกน้องมีบริวารสามารถที่จะจัดการ กับปัญหาที่คุณมีให้กับคุณได้ เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือบางท่านบางรายนี่จะได้เดินทางไปต่างประเทศ หรือไม่ก็ไปดีลกับชาวต่างชาติก็ได้ หรือไม่ก็จะได้พบคู่ที่ถูกอกถูกใจ เป็นคนที่มีอายุมากกว่าเรา หรือไม่ก็มีอายุที่น้อยกว่าเรา แต่ว่าคนคนนี้มียศถาบรรดาศักดิ์ มีตำแหน่งหน้าที่การงานที่มันค่อนข้างโอเคอะมีลูกน้องมีบริวาร คนคนนี้เป็นคนที่ค่อนข้างเอาจริงเอาจังใช้สมองในการทำงาน <laughs> ประมาณว่ามีกลิ่นมีสมองในการทำงานอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็เป็นหัวหน้าครอบครัวที่ดี เป็นผู้นำที่ดีนะ จิตใจดีๆอ่ะ จิตใจดีด้วย เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ โอ้โห มาทั้งคุณพ่อคุณแม่ คุณก็จะได้เป็นพ่อศรีเรือนแม่ศรีเรือน คนคนนี้ก็จะมาขอคุณไปอยู่บ้าน ไปคอยดูแลปฏิบัติเขา ไม่ให้ไปสุงสิงกับคนอื่น คือว่าไม่ให้ชายใดหรือสาวใดมาดอมดมหรือว่ามาจีบคุณหรอก เพราะว่าเขาหวงหึงคุณ เขาคนคนนี้เขาหึงแรงหวงแรงนะ เขาก็เห็นแล้วว่าคุณน่ะมีคุณสมบัติพร้อมที่จะไปดูแลปกป้องคุ้มครอง บุตรหลานหรือเป็นพ่อเป็นแม่ที่ดีของลูกเขาได้อะไรอย่างนี้ แล้วก็ดูแลบ้านเขาได้ คือถ้ามีคุณพ่อคุณแม่อยู่เนี่ยเขาก็อยากให้ไปดูแลคุณพ่อคุณแม่เขา คือคุณเป็นคนที่เพียบพร้อมไปด้วยคุณสมบัติ แล้วก็รูปงามอะไรเงี้ย หรือไม่ก็เป็นอะไรที่ดีๆ สมบูรณ์ที่สุดแล้ว เป็นคนที่ perfect ที่สุดแล้ว เขาเลือกเฟ้นอย่างดีแล้วว่าคุณนี่แหละ สมควรได้รับตำแหน่งเบอร์หนึ่ง เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ ตอนนี้คุณจะมีสื่อแรงเซนส์แรง สามารถติดต่อสื่อสารกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือสิ่งลี้ลับได้ แล้วก็เป็นคนที่ชายใดหรือหญิงใดได้เห็นหรือว่าได้มองคุณนี่นะ จะต้องแบบต้องตาต้องใจแล้วก็อยากได้คุณไปครอบครอง เพราะตอนนี้เสน่ห์คุณแรงมาก ถึงแม้ว่าคุณจะมีความลึกลับซับซ้อนหรือไม่ว่าอุ้ยทำนู่นทำนี่อะไรเงี้ยแบบน่าฉงนสงสัย แต่คนพวกนี้เขาก็พร้อมที่จะศึกษาแล้วก็อยากได้คุณไปครอบครองอ่ะ เพราะคุณตอนนี้เสน่ห์แรงมาก ไม่ว่าใครเห็นก็อยากได้คุณไปครอบครอง เรื่องดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะไม่ต้องทนทุกข์ทรมานหรือว่าเจ็บปวดร่างกายชีวิตจิตใจหรือว่าพ่ายแพ้ต่อเกมความรักหรือว่าสิ่งที่มันไม่ดีเป็นหอกข้างแคร่อะไรเงี้ย มันก็จะต้องออกไปจากชีวิตของคุณได้แล้ว เพราะว่าคุณก็พร้อมที่จะ healing ตัวเองเนาะ แล้วก็เรื่องราวดีๆที่คุณจะได้รับก็คือ คุณจะมีเงินมีทองใช้ บางท่านบางรายนี่จะได้รับเงินจำนวนหนึ่งก็สมน้ำสมเนื้อหรือไม่ก็ก้อนโตแหละอะไรอย่างเงี้ยสุขสบายดี แล้วก็ชีวิตของคุณจะแจ่มใสมีความสุขขึ้น ทีนี้เราจะมาฟังโรแมนเจอร์นะว่าเราจะเป็นอย่างไรกันต่อไปเนี่ยโรแมนเจอร์บอกว่าอยากให้คุณน่ะไม่ต้องไปเหงาเศร้าแล้วก็นึกถึงแต่เรื่องราวที่มันเป็นอดีตที่ขมขื่นหรอก ทิ้งมันไปเถอะเอาเวลาตรงนี้ไปทำงานทำเงินเนาะแล้วก็ save ตัวเองให้มากที่สุดรักตัวเองก่อนนะ ก่อนที่จะไปรักคนอื่น แล้ว Messenger อยากบอกอยากสื่อสารว่า ขอให้คุณเนี่ยไว้ใจเชื่อใจ แล้วก็จะบังเกิดความรัก คือมองตาซึ้งใจกัน แล้วก็คุยกันด้วยภาษาหัวใจกับภาษาหัวใจ แล้วก็จะได้มีการประคองกอดกัน แล้วก็เข้าใจกันมากขึ้น แต่ถ้าเกิดดูเหมือนว่าหุยจะทะเลาะกันแล้ว หยุดไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวค่อยคุยเนาะ ทีนี้เราจะมาฟัง Oracle Card กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันนะ ว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ เพื่อนๆคะถ้าฟังแล้วเครียดซีเรียสไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะ ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดีอยากให้เกิดขึ้นจริงก็ขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆท่านโดยเฉพาะ FC ของเรา Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยเรียนรู้แล้วก็เติบโตทางด้านจิตใจ Oracle Card อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยปล่อยวางแล้วก็มีความสุขสนุกสนานไปกับชีวิตได้แล้ว จะได้มีการเฉลิมฉลองเนาะหรือไม่ก็ไปเที่ยวสังสรรค์ก็ได้ไป meeting ก็ได้นะ เพื่อนๆคะถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลยขอร้องได้ไหมคะ กดให้เราด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน ส่วนท่านใดที่ต้องการให้เรารับใช้ดูดวงส่วนตัวให้ก็กรุณาโทรมาที่เบอร์ 0858474379 นะคะ ทีนี้เราจะมาฟังสิ่งศักดิ์สิทธิ์กันหน้าว่าเขาอยากบอกอยากสื่อสารอะไรกับเพื่อนๆของเราในตอนนี้ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่าขอให้เพื่อนๆเนี่ยพูดจาแบบตรงไปตรงมาพูดแบบจริงใจ พูดแบบเปิดเผยเลย แล้วก็จะได้สิ่ง ดีๆตอบแทน คือเราพูดความจริงเนี่ยเดี๋ยวความจริงจะคุ้มครองเรานะคะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอยากสื่อสารว่า เพื่อนๆเนี่ยจะได้รับการยอมรับแล้วก็ความคิดความอ่านของเพื่อนๆเนี่ยนะหรือว่าความคิดเห็นของเพื่อนๆเนี่ยจะมีคนเห็นด้วยว่าเออจริงด้วยอะไรเงี้ยเออสนับสนุนเราให้เป็นอย่างดีเลย ทีนี้เราจะมาเสริมให้ว่าจะมีพวกชาวอะไรท่านอะไรเข้ามาเกี่ยวกับเพื่อนๆของเราบ้างในตอนนี้ ซึ่งมันก็อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง ก็ทิ้งมันไปให้ฟังตามคำทำนายหน้าไพ่ของเรานะคะ จะมีราศีตุลเมษธนู กุม แล้วก็มังกร ทีนี้เราจะมาฟังการ์ดใบนี้ที่เพื่อนๆเลือกเนาะ ไพ่อยากบอกอยากสื่อสารว่าเดี๋ยวจะมีคนมารุมตอมเพื่อนๆไม่น้อยกว่า2คนไม่ต่ำกว่า2คนคือจะมีคนมาให้เพื่อนๆเลือกอะคือตอนนี้เขาตกหลุมรักเพื่อนๆอย่างจริงจังมากเลย อยากได้เพื่อนๆไปครอบครอง แล้วก็ขอให้เพื่อนๆเนี่ยเลือกดีๆนะคะ ขอจบการทำนายของเพื่อนๆไว้แค่นี้นะคะ คลิปการอ่านไพ่นี้เป็นการอ่านดวงโดยรวมขอย้ำนะคะ เป็นการอ่านดวงโดยรวมเราไม่ได้เจาะจงดวงใครคนใดคนหนึ่ง ถ้าตรงแปลว่าพลังงานเราจูนถึงกันสื่อถึงกัน ส่วนท่านใดถ้าฟังแล้วอาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรือไม่ตรงเลย หรือไม่ชอบใจอะไรทิ้งไปนะ ส่วนถ้าท่านใดถ้ารู้สึกว่าตรงนี้ดี อยากให้เกิดขึ้นจริงกับชีวิตของเราขอให้เกิดด้วยความรวดเร็วราวกับปาฏิหาริย์เลย potpourri tarot ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้กับทุกๆท่านโดยเฉพาะ FC ของเรา แล้วถ้าท่านใดที่เข้ามารับชมรับฟังแล้ว ยังไม่ได้กดติดตาม ยังไม่กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้เราเลย ขอร้องนะคะ กดให้เราด้วยเพื่อเป็นกำลังใจให้เราในการทำคลิปครั้งต่อๆไป แล้วก็จะได้ร่วมรับชมรับฟังคลิปใหม่ๆไปพร้อมๆกัน ขอให้ FC ของเรามีแต่ความสุขความสมหวังรวยๆเฮงๆปังๆกันทุกท่าน ขอจบการทำนายไว้แค่นี้ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ